คือการเจรจา เจ บี ซี จี บี ซี เจ บี ซี เนี่ยมันไปตามกลไกซึ่งมันทะเลาะกันมาตั้งแต่ก่อนมี เอ็ม โอ ยู แล้วล่ะ นะพอมี เอ็ม โอ ยู ก็ใช้ไอ้กลไกเนี่ยมันก็เลือกละเมิดกันไปละเมิดกันมามันไม่ใช่วันนี้เราถูกรุกราน เราก็ต้องยื่นคำขาดว่าหยุดรุกเรา หยุดหยุดหยุดประชิดชายแดนเราในลักษณะนี้ นะแล้วก็เราจะทำอะไร
อืม
ถ้ายังไม่หยุด
อืม
นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยวันนี้ทุกคนก็ตั้งตั้งหลักนะ
ค่ะ
ฝนหมดเมื่อไหร่เนี่ย ใช่ไหมเขาไม่ยิงกันหน้าฝนใช่ไหมพี่
มาครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะ
อ่าเขาไปยิงกันนะ
ก็พฤศจิกาธันวา
ใช่ไหมอ่าถ้าเขาจะรุกเรา
ครับ
ค่ะ
แต่วันนี้หมายความว่าเราก็ต้องยื่นตั้งแต่ตอนนี้แล้วจริงๆเราเราแสนยานุภาพเราก็เหนือกว่าอยู่แล้ว
ครับ
อือฮึ
ผมเชื่อมั่นในทหารไทยแต่ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะ
อือฮึ
ไม่ใช่ว่ามั่วซั่วไปนะไม่ใช่การเมืองมาบอกว่าเอ้ยทหารลุยไปเลยแล้วการเมืองไม่รับผิดชอบมันเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายการเมืองในการตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเราจะมีหลักฐานให้คุณผู้ชมดูด้วยว่ารถถังเนี่ยยังประชิดชายแดนอยู่เลยอยู่เลยนะคะแต่ว่าท่านพลเอกนิพัฒน์คะประเด็นก็คือว่าทหารก็ต้องรอคำสั่งถูกไหมคะจากฝ่ายการเมืองต้องมีระดับสูงที่คือถึงแม้ว่านายกอนุทินจะบอกว่าไฟเขียวให้กองทัพเป็นคนตัดสินใจอะ
อ้าวเลยกลับมาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับแหมโชคดีที่คุณเมย์เชิญมาวันนี้เลยได้มาเจอกับสองท่านนี่เลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเสริมทั้งสองท่านเลยแล้วกันนะครับวันนี้เข้ากันเป็นปีเป็นคลุยเลยนะมาคุยกัน
ไม่ได้คุยกันมาก่อนนะ
ไม่ได้คุยกันมาก่อนนะไม่ได้เตรียมกันมานะ
แนวทางตรงกัน
ครับครับพอมาสบตากันแล้วเนี่ยมันเห็นพ้องต้องกันไปหมด ขยายความนิดหนึ่งครับ ที่ท่านสุรนันท์ได้พูดถึง นักยุทธศาสตร์ระดับโลกตรงนี้อยากให้เห็นภาพนี้ Cloud Service นะครับ
ค่ะ
ได้พูดประโยคที่วันนี้นะผมเป็นอาจารย์เคยสอนหนังสือเนี่ย คำพูดที่คมมาก สงคราม คือส่วนต่อของงานการทูตที่ล้มเหลว
อืมเขาพูดอีกคำหนึ่งใช่
อืม เอ๊ะเราจะถือว่าการทูตที่ผ่านมาล้มเหลวได้หรือยังคะ
เอาล้มเหลวแน่นอน
โอเคโอเค
อันนี้ เมย์ไม่ต้องมาถามนำอย่างนี้ <laughs> รัฐบาลที่แล้วนี่ล้มเหลว
อันนี้ต้อง หน้าที่พิธีกรต้อง
อ่าโอเค
โอเคนะครับคำนี้สำคัญนะครับเราเถียงไม่ออกจริงๆสงครามคือส่วนต่อของงานการทูตที่ล้มเหลวเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ยมันคล่อมๆกันอยู่นะครับเราก็พยายามจะใช้หลังพิงนะครับ
ถามค่ะ ค่ะ
จี บี ซี อาร์ บี ซี เจ บี ซี อะไรต่างๆเหล่านี้ ถ้า รัฐบาล
อืม
และกองทัพเห็นว่ามันล้มเหลวนะครับรวมทั้งสิ่งที่ความสัมพันธ์อย่างด้านอื่นที่เอามาพูดคุยกันนะเชื่อมต่อกันเนี่ย พูดแล้วไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ก็กลับมาหาคำพูดนี้
อืม
นะครับ
ก็คือมาสอดคล้องกันหมดว่าแล้วก็ยื่นคำขาดไปสิวันวอเวลานอแผนปฏิบัติการไม่ทำใช่ไหม
ครับ อ่า
การทูตที่ล้มเหลว
ครับ
ก็ต้องนำมาจบด้วยสงคราม
ครับอันนี้หลักการนะครับแล้วก็เสริมอีกนะครับที่บอกว่า เรื่อง ถ้าวันนี้ดูสถานการณ์รบระหว่างที่พื้นที่อื่นของโลกรัสเซียยูเครนนะครับอิสราเอลกับฮามาสทั้งหมดเนี่ย เรา คิดว่าเราน่ะจะต้องเป็นคนกำหนดกติกา
อืม
นะครับว่าหนึ่ง สอง สาม ไม่ใช่มานั่งให้อีกฝ่ายหนึ่งมาบอกกับเรา
อืม
นะครับหรือมาคิดร่วมกัน เราจะต้องเราจะต้องเป็นคนกำหนดนะครับเอ็นเกมจะเป็นอย่างไรและเราต้องการอะไร นี่คือผู้ชนะ จะเป็นผู้กำหนดกติกา
อื
นะครับปลายทางอยู่ที่ไหนอย่างไร
ม
มาอ้อมแอมกันอย่างนี้ไม่ได้
อืม
เอ๊ะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศได้นะเนี่ย
อ่ะ
<laughs> ตอนนี้มีคุณศรีศักดิ์แล้ว
ครับผม ครับ
ค่ะ
เอาละครับทั้งหมดเนี่ยความรู้สึกอารมณ์ของผู้คนในประเทศวันนี้ ยอมรับจริงๆถ้าผมเล่าตรงนี้อย่าเบื่อนะครับ
ค่ะ
สี่สิบปีที่แล้วนะผมอยู่แถวนั้น นะครับแล้วก่อนผม
แถวนั้นคือ
หนองจาน
อีสานใต้ อ๋อหนองหนองจานสระแก้วค่ะ
นะครับแถวนั้นนะครับ รวมทั้งไปถึงพัฒนานครด้วยเขาตังงอก ที่เป็นรังของเขมรแดงขนาดใหญ่มีถ้ำน้ำนะผมคือผู้หมวดที่เข้าตี นะครับเอาเป็นว่าที่พูดตรงนี้เนี่ย ภัยคุกคามต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตามแนวชายแดนรวมทั้งอีสานมาด้วยเนี่ยลงไปถึงจังหวัดตราดเนี่ย มันมีมาห้าสิบปีแล้ว
อืม
ก็เสริมทั้งสองท่านนะครับว่าเฮ้ยเราจะทนอยู่อย่างนี้กันอีกหรือ วันนี้เนี่ยมันถึงเวลาแล้วนะครับจริงมันเลยเวลามาแล้วด้วยซ้ำไปที่เราจะสะสาง
ค่ะ
กับสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้น อะไรที่จะเป็นความชัดเจนผมเชื่อว่านะครับรัฐบาลที่กำลังรับหน้าที่เนี่ยรับแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าการได้รับฟังจากฝ่ายความมั่นคง รอบด้าน เอาสถานการณ์มาประเมินนะครับ
อืม
มันจะทำให้เกิดการตัดสินใจและผมขอร้องให้ตัดสินใจ
อืม
นะครับ มันจะได้รู้เรื่องกันไป
อย่างเร็วที่สุด ค่ะ
สำหรับตรงนี้ย้ำว่า เราไม่น่าจะต้องทนมา สี่ห้าสิบ ปีนะครับ
อืม
ผมอยู่กับนักประวัติศาสตร์ขออนุญาตเสริมท่านพี่เขาท่าน
ครับ
ค่ะ
คือท่านเป็นปลัดกระทรวงตอนผมเป็นเลขานายกเลยเคยทำงานด้วยกัน
ครับสุรนันท์
คือคือแต่ละช่วงเวลาเนี่ย ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยโบราณที่เราเคยคุยกันแต่ว่าเอาช่วงไอ้การเมืองยุคใหม่เนี่ยตั้งแต่ <coughs> สีหนุ ฟ้องเราเรื่องเขาพระวิหารอะไรพวกนี้แต่ละช่วงเวลามาสู่การ ที่เกิดเหตุการณ์ช่องบกเวียดนามบุยลุยลุยเขมรเข้ามาเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยเงื่อนไขของแต่ละเวลาเนี่ยมันแตกต่างกัน
อืม
อืม
รวมทั้งแม้กระทั่งเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่ที่ที่คุณทักษิณยังไปชี้กับฮุนเซนว่าเอ้ยเราจะต้องเป็นยุโรปแล้วไม่ต้องมีชายแดนไม่ต้องมีอะไรมันต้องพัฒนาร่วมกันมีจุดสามเหลี่ยมทองคำไอ้สามเหลี่ยมตรง
มรกต
มรกตสามเหลี่ยมมรกตจะทำสนามกอล์ฟจะทำอะไรกันน่ะ มันก็เป็นเจตนาที่เรียกว่ามองมองไปในมองไปในเงื่อนไขเวลานั้นแต่เงื่อนไขเวลานั้นกับเงื่อนไขเวลานี้คนละเงื่อนไขกันแล้ว มันเป็นเงื่อนไขของการที่ฮุนเซนดิ้น เอ่อทั้งการเมืองภายในประเทศของตัวเองที่ไม่มั่นคง และการที่จะตั้งกระแสชาตินิยมเพื่อเอาไทยเนี่ยเป็นเป็นตัวเป็นผู้ผู้กระทำเขาแล้วเขาเป็นผู้ถูกกระทำเพื่อที่จะปลุกกระแสให้ลูกเขาอยู่ได้ยาวนานขึ้นแล้วก็ไอ้เครือข่าย ผลประโยชน์ของเขาทั้งที่ซึ่งเป็นภัยต่อความคุกคามของเราด้วยนะเรื่อง call center เรื่องอะไรเนี่ยมันยังอยู่คงคงอยู่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราจะ ต้องวางยุทธศาสตร์ใหม่เนี่ยผมถึงคิดว่าสำคัญ มันเป็นยุทธศาสตร์ทั้งการเมืองที่พี่พูดการทูตและการทหาร
ครับ
ซึ่งมันต้องไปด้วยกัน วันนี้ก็หวังว่ารัฐบาลคุณอนุทินซึ่งวันนี้คุณอนุทินคุมกับความมั่นคงทั้งหมดเนี่ยมันจะสามารถทำให้มันขับเคลื่อนไปด้วยกันได้เพราะมันมันเดี๋ยวเมื่อกี้คุณเมย์พูดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกันหมด
ค่ะ อืม
ใช่ไหมแล้วการดูแลชาวบ้านการดูแลแต่มันเกี่ยวเชื่องเนื่องกันหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้มียุทธศาสตร์ที่ชัดเจน
ครับ
ค่ะ
พอออกมาแล้วเนี่ย ทหารเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร
อืม
นะฮะนักการทูตก็รู้ว่าต้องการทำอะไร
ค่ะ
ไม่ใช่เปะปะอย่างเมื่อสักหกเดือนที่แล้วที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเฮ้ยจะไปทางไหน
ค่ะ
นะทูตไทยที่สหประชาชาติยังไม่ยังเตรียมข้อมูล เพื่อเพื่อจะนั่นแล้วยังไม่ยังไม่รู้ว่าจะใช้ยังไง
อืม
โชคดีที่วันนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ที่นั่นไปประชุมเรื่องอื่นก็เลยได้พูดไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเละกว่านี้
ค่ะ
ของเราเขาเขาที่บอกยังมีพระสยามเทวาธิราช
ค่ะ คอยดูแลปกป้อง
คอยดูแลแต่ว่าพระสยามเทวาธิราชก็จะช่วยต่อเมื่อเราต้องช่วยตัวเองด้วย
<laughs> ค่ะ
ครับ
ที่น่าสนใจก็คือว่ายังเป็นภัยคุกคามอยู่หรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดผู้สื่อข่าวช่องแปดเราน้องณัฐดนัยนราชนะคะเพิ่งจะได้หลักฐานมาว่าทหารกัมพูชาเนี่ยยังคงมีการตรึงกำลังที่บริเวณชายแดนล่าสุดเนี่ยเป็นที่บริเวณเขาพระวิหารนะคะมีหลายภาพด้วยกันให้คุณผู้ชมดูไปด้วยนะคะภาพทหารเขมรที่มีรถถังถึงแม้จะไม่เห็นตัวรถถังเนี่ยนะคะแต่เห็นปลายกระบอกปืนที่เป็นสีน้ำเงินที่ทำสี่เหลี่ยมให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีทหารกัมพูชาอยู่ในนั้นมีผ้าคลุมรถถังอันนี้เป็นชายแดนตรงเขาพระวิหารนะคะนอกจากนั้นมีภาพที่สองนะคะมีบังเกอร์ขนาดใหญ่ของทหารกัมพูชามีตะข่ายคุมเอาไว้ค่ะแล้วก็เห็นรถยนต์ของทหารกัมพูชาอยู่ด้านหลังด้านหน้าก็จะเห็นนี่มีทหารกัมพูชาหัวโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีภาพนิ่งค่ะภาพนิ่งอีกสามภาพนะคะเป็นฐานทหารเขมรค่ะมีรถมอเตอร์ไซค์มีบังเกอร์แล้วก็มีเห็นตัวของทหารเขมรนะคะเดี๋ยวเปิดภาพต่อๆไปมาก็ได้ค่ะนี่เป็นบริเวณที่ปราสาทพระวิหารท่านนันทิวัฒน์คะตามข่าวที่มีมาเขายังคงเสริมกำลังแบบนี้อยู่อย่างต่อเนื่อง และถือว่าน่ากลัวไหมคะแบบนี้
เอ่อความน่ากลัวคือคือ
พร้อมเมื่อไหร่ก็ได้
ทั้งหมดที่ภาพที่เราเห็นหน้าจอทีวีพร้อมกันเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ คือมันผิดข้อตกลงผลประชุมทุกผลประชุมเลย
อืม
เราตกลงกันหลังสุดในการประชุม จี บี ซี จะถอนทหารถอนอาวุธออกจากชายแดนเก็บทุ่นระเบิดทั้งหมด วันนี้อเมริกันก็ให้เงินมาละ ให้มาช่วยเก็บกวาดทุ่นนะครับแต่ผมก็ผมก็เชื่อเราไม่ได้เก็บหรอกนะครับปัญหาก็คือว่าวันนี้เนี่ยอย่างนี้เรียกว่าภัยคุกคามไหม
อืม
เฉพาะหน้าไหมนะครับอย่างนี้เนี่ยบอกว่าเขาพร้อมจะโจมตีเราแล้วหรือยัง ต้องถามตัวเราเองอย่างนี้นะครับเพราะเขายิงเมื่อไหร่ก็ได้เราไม่รู้มันไม่ใช่ยิงจรวด
อืม
ขีปนาวุธที่เราสามารถจับ มีเรดาร์เรดาร์จับหรือดาวเทียมจับเจอแต่นี่มันเป็นปืนใหญ่เป็น บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันจับไม่ได้
อืม
นะครับ ปัญหาก็คือว่าผมถามว่า เราจะอดทนไปถึงไหนกันนะครับที่บอกว่ารัฐบาลไฟเขียวให้กองทัพเนี่ยไฟเขียวแบบไหน
อืม
ไฟเขียวบอกเมื่อเขายิงเราแล้วเราค่อยยิงตอบโต้หรือไฟเขียวบอกว่าให้เรา บุกเข้าไปได้เลย
อืม
เพื่อขจัดภัยคุกคามอันใกล้เข้ามา
ค่ะ
นะครับเรามั่นใจว่าเขาจะนี่คือสรรพกำลังที่เตรียมโจมตีเราหรือเขา เข้ามาตั้งเล่นๆมามามาปิกนิก
เออมายั่วยุหรือเปล่าคือมาแบบให้เราแบบเอ๊ยยังไง
แล้วนี่นี่พูดภาษาพูด พูดภาษาง่ายๆเลยนะเขามาปิกนิกเหรอเอาเอาของเล่นพวกนี้มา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 ขับรถเล่นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าเขาเป็นภัยคุกคามอันใกล้จะถึงถ้าอย่างนี้ผมถึงบอกว่า
ค่ะ
เออเรายึดหลักแบบอเมริกันยึดหลักแบบประเทศมหาอำนาจได้ไหมหรือตะวันตกได้ไหมเราใช้ preemptive strike เลยยิงก่อน
อืม
ยิงก่อนพูดทีหลัง
เพราะว่านี่ถือเป็นภัยคุกคามแล้ว
นี่คือคือนี่คือภัยคุกคาม
เราก็ต้องป้องป้องกันตัวเอง
ขณะนี้เนี่ยเราถ้าพูดถึงประเทศเราประเทศใหญ่เขาบอกเขาเป็นประเทศเล็กแต่เป็นประเทศเล็กที่คอยมาตอแยคอยมา เอ่อ สร้างความลำบากให้เราตลอดเวลานะครับและแอบแอบฉกแอบชิงเราตลอดเวลาผมถามว่า พอหรือยัง
อืม
นะครับที่เราจะต้องตบหัวเด็กสักทีหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วให้จบแล้วเราจะได้ไม่ต้องมานั่งคอยห่วงหน้าพะวงหลัง อะไรประมาณอย่างนี้
ถ้าทำแล้วมันจะเข้าทางเขาหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่ท่านท่านนิพัฒน์บอก
เออคือคือเข้าทางไม่เข้าทางผมไม่รู้ปัญหาคือเราต้องบอกความต้องการของเราให้ให้ให้โลกรู้
อ่าอันนี้กลับมาโจทย์เดิม
คือคือทำไมเราต้องไปห่วงว่าเขาเข้าทางเขาไม่เข้าทางเขาเขาไม่ได้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีอ่ะ
อ่า
คือเพื่อนบ้านที่ดีคือเพื่อนบ้านที่ต้องมาคุยกันรู้เรื่องอ่ะถูกไหมครับ
คุยคุยเสร็จแล้วต้องทำนะ
ก็ต้องทำถ
ตกลูงอะไรกับเราอ่ะ
กไหมฮะ นี่
แต่แต่อย่างนี้พี่
นี่คุยแล้วไม่ทำอ่ะ
พี่ปุ้มมาเชิงการทูตนะจริงๆ
ใช่ใช่ไม่ ผมผมจะบอกอาจารย์นิดนึงว่าถ้าถ้าผมเป็นนักการเมืองอยู่ตอนนี้แล้วผมบริหารเนี่ยผมจะไม่บอกว่าผมจะลุยเข้าไปผมจะบอกว่าผมปกป้องอธิปไตย
เอ
ถูกต้องครับ
แต่แต่แต่เส้นเส้นของผมเนี่ยผมขีดไปแล้ว
อ เออ
คือคือคือวันนี้เนี่ยถ้าคิดอย่างผมถ้าผมเป็นทหารผมก็จะบอกว่า
ใช่ไหมฮะ
เออผมมั่นใจว่าด้วยแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นที่เรายึดถืออยู่ปราสาทตาควายคือของเรา
ค่ะ
ด้วยแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นด้วยประวัติศาสตร์พื้นที่หนองจานโนนหมากมุ่นนี่คือของเรานะครับผมบอกว่าไอ้ตอนนั้นไอ้ตอนนี้ที่คุณมีคนอยู่เนี่ยเพราะมึงมาตอนเมื่อปีสองห้าสองศูนย์นะแล้วเราก็ให้เขาอยู่กันด้วยด้วยด้วยเป็นเป็นไอ้ศูนย์ผู้รับผู้อพยพตอนนั้น
อ่า
ค่ะ
วันนี้เราจะทวงแผ่นดินทุกแผ่นดินของเราคืน
อืม
นะครับคุณต้องออกจากพื้นที่ตรงนี้ภายในกำหนดเวลาหนึ่ง สอง สาม
เอาอย่างสระแก้วกำหนดเวลาสิบตุลาคม
เสริมพี่เขานิดหนึ่ง
ค่ะ
ท่านศรีหศักดิ์พูดที่ ยู เอ็น ด้วยว่าเราเนี่ยนะตอนที่เขมรแดง
ใช่
มาเนี่ยเราเป็นคนใจดีนะเราอุตส่าห์ให้เข้ามา วันนี้กลับมา
อืม
พูดง่ายๆว่า
ยึดแผ่นดินเรา
ยึดแผ่นดินเราเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยว่าเราก็ต้อง ขีดเส้น ดีไม่ดีละเอียดกว่าหนึ่งต่อห้าหมื่นด้วยเอาเรดาร์ลงเลย
ค่ะ
แล้วใช่ไม่ใช่อีกเรื่องนะ
ค่ะ
ผมว่ามันก็ต้องใช่หมดแหละเพราะว่าเราต้องเราต้องรักษาพื้นเราต้องรักษาความ
เออ
รักษาสิทธิ์ของเรา
ปลอดภัยในและก็ศักดิ์ศรีของเรา
ค่ะ
ส่วนถ้ามาเจรจาเมื่อไหร่บอกตรงไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
เออ
แต่เราต้องขีดเส้นก่อน
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าอ้าว
ค่ะ
ไม่ถอยนี่ยังมีเครื่องยิงจรวดมีรถยิงจรวดอยู่ตรงนั้น
ใช่
อืม
เราทำลายได้
อยากให้คุณผู้ชมดูหลักฐานอีกตัวหนึ่งนะคะที่เพจ Facebook นะคะไทยเบอร์มาเรลเวย์ค่ะทางรถไฟสายมรณะเขาโพสต์ไว้ว่าเขาไปไล่ดู Google Map ตลอดชายแดนไทยกัมพูชามันปรากฏไปเห็นภาพที่เป็นจุดที่เป็นฐานทหารกัมพูฐานทหารกัมพูชาขึ้นมาสร้างตรงแนวเส้นปฏิบัติการสันปันน้ำของไทยแล้วก็พบว่ากัมพูชาขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะคะถ้าภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะที่หน้าจอก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะบนสันปันน้ำเนี่ยนะคะก็จะมีฐานทหารเอาภาพเปิดต่อๆมาเลยก็ได้ค่ะมันก็จะเป็นลักษณะของเนี่ยค่ะขุดเป็นพื้นที่เนี่ยนะคะแล้วก็ทำเป็นสนามเพลาะ แล้วก็มีภาพต่อๆไปค่ะนี่ก็คือมีการขึ้นมาตั้งที่สันปันน้ำเอาภาพเปิดต่อๆไปเลยค่ะอ่าเนี่ยชัดเจนเลยอยู่บนสันปันน้ำเป็นพื้นที่ประเทศไทยคุณขึ้นมาตั้งฐานทหารแบบนี้ได้ยังไงคำถามก็คือว่าเนี่ยมันเริ่มมีการเปิดขึ้นมาเยอะมากขึ้นมากขึ้นว่ามันมีการรุกพื้นที่ไทยหลายพื้นที่ด้วยกันโดยที่เราไม่เคยรู้มาก่อนล่าสุดเนี่ยช่องแปดเราก็เปิดว่ามีช่องละยีช่องพริกที่ทางด้านของจังหวัดสุรินทร์ก็มีการรุกพื้นที่ปลูกศูนย์มะม่วงของชาวกัมพูชาทหารกัมพูชาเข้ามาที่ช่องละยีสร้างบ้าน สามสี่ หลังที่บริเวณพื้นที่ที่ช่องพริกจังหวัดสุรินทร์คำถามก็คือเขาทำอย่างนี้ได้ยังไงเขาทำมานานหรือยังคะท่านอนิวัฒน์
เอ่อผม คิดว่าพวกนี้เนี่ยทำมาตั้งแต่สมัยเอ่อเขมรแดง
อืม
นะครับคือคือเอ่อเขาเขาช่วงที่เขมรแดงถูกเวียดนามกองกำลังเวียดนามโจมตีเนี่ยเขาก็ถอยร่นมาตลอดแนวชายแดนเราตลอดเลย
ค่ะ
เราก็ให้พวกนี้เนี่ยเอ่อพักพิงอยู่แถวเนี้ย ตามตะเข็บแนวชายแดนนะครับแล้วอยู่กันไปนานจนกระทั่งพูดง่ายเราก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งกับเขาเพราะเราไม่ไม่อยากไปสุงสิงกับเขมรแดงพูดง่าย
ค่ะ
มันก็ปลูกบ้านปลูกเรือนอยู่ปลูกผลผลหมากรากไม้ ผู้นำทางทางท้องถิ่นผู้นำทางการทหารหรือการเมืองสมัยนั้นก็บอกให้ให้มันอยู่ไปเถอะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ตายหมดนะเราอาจจะมีทฤษฎีเรื่องรัฐกันชนพื้นที่กันชนอะไรก็แล้วแต่เราไม่อยากเผชิญหน้าเวียดนามอ่ะมึงจะอยู่ไปก่อน แต่ว่าพอมันไม่มีปัญหาภัยคุกคามจากเวียดนามแล้วเนี่ย ไอ้ของเราเสือกไม่ไปไล่เขา
อืม
เราไม่ได้ไปไล่เขาออกไปเขาก็เลยอยู่เหมือนจนกระทั่งไอ้รุ่นเก่ารุ่นพ่อรุ่นปู่ย่ามันไปหมดแล้วไอ้รุ่นหลังก็นึกว่าเอาในพื้นที่ของของกัมพูชานั่นนี่คือนี่คือปัญหาของเรานะครับ เราอาจจะเป็นม้าอารีที่อารีมากเกินไปนะครับหรือเราอาจจะเป็นชาวนากับงูเห่าเลี้ยงงูเห่าไว้ตั้งแต่ตัวเล็กๆนะจนกระทั่งเดี๋ยวนี้มันกัดเราได้แล้ว
ค่ะ
นี่นี่คือปัญหาของไทยครับ
อืม
ก็แบบไทยๆนี่แหละ
ค่ะเขาจะลุกเราใหม่ไหมคะแล้วเราจะทำเขาได้ไหมคะ ท่านคะ
ถ้า มีความชัดเจนนะครับมาตั้งหลักที่รัฐบาลนี้อีกนิดนึงนะครับที่เพิ่งเข้ามารับหน้าที่ตรงนี้ที่ท่านบอกว่าจะมีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติถ้าข้อมูลพร้อมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเนี่ย ผมเชื่อว่าการตัดสินใจครั้งใหญ่จะเกิดขึ้น
อืม
นะครับตรงนี้
สิ่งที่ต้องพร้อมคืออะไรบ้างคะ
เรื่องของอำนาจกำลังรบ
อ่า
นะครับ
ค่ะ
เงื่อนไขอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับที่เราสามารถที่จะชี้แจงได้ว่าที่ประชุมกันมาแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ทำตามเลย
อื ม
เอาเอางี้ผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมพี่
ทั้งหมดนี่ อ่าพี่ปุ้มเอา
สมมตินะ นี่เดี๋ยวเหลือข้อเหลือนาทีเดียว <laughs> สมมติวันนี้ผมเป็นนายกอ่ะพี่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ผมบอกพี่ลุยเลยพี่ลุยได้จบจบในกี่วัน
เออ
สิ่ง
เจ็ดวัน
เขากรองให้มา
ที่
ได้ไหมคะ
บอกผมนะ
ครับขอบคุณท่านสุรนันท์ที่ถามอะไรตรงนี้นะครับถ้า ความรุนแรงและรวดเร็วและเด็ดขาดเนี่ยมันวัดกันที่ประมาณเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ครับ
นะครับ
เจ็ดสิบสองชั่วโมง
อืม สามวัน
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 สามวัน ครับ
อื
นี่คือเรียกว่าเป็นตัวชี้วัดนะครับที่เรียกว่าเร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 าสมมุติขึ้นมาแล้วยอมรับว่าจริงถ้าสามวันเนี่ยเอาให้หมอบเนี่ย
ม
มันจบครับ
อ่าค่ะก็
ครับ ในสามวันแรก
ก็คือว่าอำนาจกำลังรบเราเตรียมพร้อมแล้วก็เราต้องมีเงื่อนไขที่ชัดเจนที่จะชี้แจงได้ว่าเราทำเพราะเราเสนอวันวอเวลานอแล้วแต่ว่าเขาไม่ดำเนินการตามที่ตกลง
อันนั้นเป็นเรื่องการเมือง
ก็จัดการเอา
ครับ
แต่แต่ทางยุทธการเนี่ยถ้าเกิดแม่ทัพภาคสองพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าพร้อมถูกไหม
กำลังจัดการได้เลย สามวัน
พร้อมครับท่านพูดเอาไว้แล้วก็ท่านส่งมอบหน้าที่แล้วนะครับรองแม่ทัพเขาก็ซ้อนกันอยู่เขาก็เดินตามกันไปทุกที่ทุกเวลาเพราะนั้นวันนี้เนี่ยมันแทบจะเป็นคนเดียวกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวท่านแม่ทัพกุ้ง ท่านก็จะไปอะไรของท่านเนี่ยนะครับแล้วที่เหลือแม่ทัพขณะนี้เนี่ยมันซ้อนขึ้นมาได้หมดแล้วตลอดแนว
อืม
นะครับตลอดแนว
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าจะรับกันขึ้นมาเจ็ดสิบสองชั่วโมงรู้เรื่องประชาชนรู้เรื่องแน่นอนนะคะเอาเข้ามาในช่วงของออนไลน์นะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อประเด็นก็คือว่าท่านนายกอนุทินบอกไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งก่อนที่จะ
ครับ
แถลงนโยบายต่อรัฐสภาบอกว่าให้ไฟเขียวกองทัพดำเนินการจัดการได้เต็มที่แสดงว่ากองทัพมีอำนาจในการตัดสินใจหรือไม่อย่างไรท่านพลเอกนิพัฒน์คะ
ที่ท่านพูดคำนี้เนี่ยผมก็จับย้อนกลับไปนะครับท่านพูดตอนไหนท่านพูดตอนที่รู้สึกว่าที่เข้าเฝ้าถวายสัตว์แล้วอะไรตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่านะครับไทยผมคิดเองผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกเอาเป็นว่าท่านก็พูดตรงเนี้ยเพื่อให้มันเคลียร์คัด
อืม
ถ้าถามว่ามุมดี มีไหมเนี่ยถ้าผมเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ย ผมจะชอบใจ
อืม
ตรงที่บอกว่าให้ไฟเขียว คือข้อดีมันมีนะครับ
ค่ะ
ที่หลายๆคนคืออาจจะมีการวิจารณ์ว่าโอเคทำไมไปโยนให้กองทัพ ผมว่ามันคือความชัดเจนครับ ถ้าพยักหน้าแล้วบอกเองไปจัดการเนี่ย ผมเป็นผู้ปฏิบัติมาก่อนเนี่ยผมชอบ นะครับนี่นี่นี่ถ้ามองในมุมนะครับแต่ถ้าวันนี้เนี่ย หลังจากที่การเข้าเป็นรัฐบาลสมบูรณ์แล้วนะครับ คนคนละเรื่องนะครับกับก่อนตอนนั้นน่ะวันนี้ความสมบูรณ์เกิดขึ้นจริงๆตามกฎหมายอะไรทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย และสภาความมั่นคงแห่งชาติมีการประชุมขึ้น มันคือองค์ประชุมตามกฎหมายนะครับนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ย มันคือ War Cabinet
อืม
คอรมอสงคราม
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติตรงนี้ซึ่งนายกเป็นประธานมีรัฐมนตรีกลาโหมมีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่เจ็ดท่านมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้เนี่ยเจ็ดท่านเท่านั้นนะครับวันนี้ถ้าจะพูดอะไรก็พูดกันซะ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับข้อเสนอแนะด้วย กองทัพเสนอว่าไง
อืม
นะครับแล้วตัดสินใจกันตรงนั้นนั่นคือจุดที่เด็ดขาดที่สุด และจะเป็นจุดเปลี่ยน
อืม
จะเปลี่ยนไหม ถ้าจะเปลี่ยนก็พูดกันตรงนี้
อืม
ผมว่านี่คือความสมบูรณ์ในการทำงานนะครับทั้งทางกฎหมายความชอบธรรมแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะไปเกิดขึ้นตรงนั้นครับตรงนี้
ค่ะแสดงว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติสองตุลาคมนี้ต้องจับตาดูว่ามันจะมีผลอะไรออกมาหรือจะเกิดอะไรขึ้นมา
ผมผมว่าผมเสริมพี่นิพัฒน์นิดเดียวฮะผมคิดว่าที่คุณอนุทินพูดตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันมันเป็นช่วง
ครับ อ่า
เขาเรียกอะไรผลัดเปลี่ยน
ค่ะ
อำนาจมันยังไม่เต็มแล้วผมเชื่อว่าคุณอนุทินด้วยด้วยความที่แกรู้จักผบ.เหล่าทัพ
อ่าครับ
แกคงได้ข่าวกรองอะไรบางอย่างอยู่
อืม
อืม
ซึ่งซึ่งสถานการณ์ชายแดนก็น่าเป็นห่วงจริงๆเพราะฉะนั้นการที่พูดตรงนั้นเนี่ยเพื่อให้ทหาร
ครับ
ทำปฏิบัติหน้าที่ได้แต่วันนี้เนี่ยความชอบธรรมมันในที่สุดแล้วมันอยู่ที่ฝ่ายการเมืองที่ต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้น
อืม อ่า
สภาความมั่นคงเนี่ยมันเป็นตัวหลักเลย
อืม
ในการที่จะตัดสินใจเรื่องนี้
ครับ
นะครับเพื่อให้ หน่วยทุกหน่วยปฏิบัติได้กระทรวงต่างประเทศปฏิบัติได้กระทรวงกลาโหม เหล่าทัพเดินหน้าข่าวกรองต้องทำยังไงนะฮะพวกนี้ของของพวกนี้มันต้องมันต้องประชุมสภาความมั่นคง
อืม
ผมคิดว่าอันเนี้ย เมื่อคุณอนุทินวันนี้แถลงจริงๆนั้นวันนี้อำนาจเต็มแล้วนะ
อ่าครับ
พอแถลงนโยบายเสร็จไม่จำเป็นต้องฟังอภิปรายนะ
อือฮึ
ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะ
จบละ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้อำนาจเต็มจริงๆการประชุมสภากลาโหมเลยก็ได้อะแต่ให้สภาพูดไปสองวัน
ค่ะ
เย็นนี้ประชุมครม.วันที่สองประชุมสภาความมั่นคง
ครับ
ผมคิดว่าเราต้องจับตาอันนั้น
อืม
นะฮะจับตานั้นแต่ว่าที่ออกมาสู่สาธารณะกับที่ ที่มันมีปฏิบัติการลับอะไรต่างบางอย่างเนี่ยที่เราต้องเก็บเป็นความลับเนี่ยมันก็อาจจะไม่ออกสู่สาธารณะทั้งหมดนะเพียงแต่ว่าคุณอนุทินอาจจะในฐานะนายกรัฐมนตรีที่เป็นประธาน War Cabinet อย่างที่
ค่ะ
ครับ
พี่นิพัฒน์ว่าเนี่ย ก็จะมีความหนักแน่นขึ้น
อืม
อืม
เราหวังว่าจะมีความหนักแน่นขึ้นที่จะให้ให้ประชาชนไว้วางใจได้ว่าท่านรู้ว่าท่านทำอะไรอยู่
อ่า
แล้วก็จะแก้ปัญหานี้อย่างไร
ค่ะองค์ประกอบสมาชิกสภาความมั่นคงแห่งชาติที่ท่านพลเอกนิพัฒน์บอกเมื่อสักครู่คือนายกรัฐมนตรีเป็นประธานรองนายกรัฐมนตรีที่นายกมอบหมายเป็นรองประธานกรรมการซึ่งตอนนี้ท่านควบความมั่นคงเอง
ท่านโคความมั่นคง
ท่านก็คือนั่งเอง
ครับ
รัฐมนตรีเจ็ดท่านจะมีรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีคมนาคมรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมรัฐมนตรีมหาดไทยและรัฐมนตรียุติธรรมรวมไปถึงผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ครับ
ที่จะมีหน้าที่ในการที่จะพูดคุยอย่างที่ท่านนิพัฒน์บอกถูกไหมคะ
ถูกต้องครับนี่นะคือการตัดสินใจ
อืม
ครั้งสำคัญสำคัญของประเทศชาติ
อืม
นะครับจะไปอยู่ที่ตรงนี้ท่านสุรนันท์ก็คงเคยเข้ามาพี่ท่านนิพัฒน์ก็คงเคยเข้าครับ
ผมเคยเข้าผมเคยเข้า
ค่ะ
ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ เราก็คาดหวังนะครับว่าสิ่งที่เราต้องการร่วมกัน วันนี้สังคมไทยต้องการทั้งหมด แล้วก็จะเป็นไปตามเนี่ยกฎเหล็กข้อที่หนึ่งที่บอกทำให้กัมพูชาหมดศักยภาพเป็นภัยคุกคามเนี่ยนี่ครับตรงนี้ไปตัดสินใจกันตรงนั้น
อืม
ครับ
เราจะเห็นอะไรเกิดขึ้นในวันที่สองตุลาคมที่เราต้องติดตามค่ะอาจารย์นันทิวัฒน์
เออ ต้องต้องถามว่าวาระประชุมมันมีอะไรเรื่องนี้ไหม
อืม
สำคัญตรงนั้นครับถ้าเป็นแค่วาระแนะนำตัว ข้าราชการที่อยู่ในองค์ประกอบของสภาความมั่นคงแห่งชาติก็ไม่มีอะไร นะครับนี่ก็ผมก็เรียนตรง
ก็ไม่น่าจะแค่นั้นไหม
เออคือคือคือวันนี้เนี่ยคือปัญหาคือวาระการประชุมนะครับถ้ามีหัวข้อนี้เรื่องปัญหาชายแดนกัมพูชาเป็นหัวข้อในการประชุม
ค่ะ ค่ะ
เอ่อผมเข้าใจว่าท่านน่าจะต้องเชิญผบ.เหล่าทัพเข้าร่วมด้วย
เห็นด้วย
อืม
นะครับท่านต้องเชิญ
เห็นด้วย
ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติเข้าร่วมด้วยเพื่อเพื่อมาฟังข้อมูลกันว่า แต่ละหน่วยแต่ละหน่วยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เนี่ยมีข้อมูลหรือมีข้อพิจารณาข้อคิดเห็นอะไรยังไงที่จะเสนอต่อที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ
อืม ค่ะ
ครับ
คือ
เพื่อที่จะตัดสินใจ
คือกลไกนี้เป็นกลไกที่จริงๆแล้วในที่สุดเนี่ยมันต้องมีการปรับเหมือนกันนะ
ครับ
การปฏิรูปอะไรหลายอย่างผมผมเห็นตั้งแต่สมัยที่ผมนั่งอยู่ตรงนั้นแล้ว ว่าจริงๆมันมันยังมีการเมืองมากไปนิดนึง
ครับ
มันต้องมีมันต้องมีจริงๆต้องเป็นผบ.เหล่าทัพแหละนั่งอยู่ในนั้น นะครับแล้วก็ถ้าเกิดในสถานการณ์ปกติเนี่ยก็เดือนละหนประชุมกันแต่ในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
ครับ
ซึ่งท่านนายกเองก็พูดแล้วว่าครม.จะประชุมเมื่อไหร่ก็ได้นะอาจจะอาทิตย์ละสองหน
อ่า
จริงๆสภาความมั่นคงก็อาจจะประชุมได้อีก
ครับ
ได้อีกไม่ต้องไม่จำไม่จำเป็นต้องมี แล้ววาระผมว่ามันต้องมากกว่าที่ ที่แค่แนะนำตัวแหละ <laughs> แล้วผมเห็นด้วยกับท่านท่านท่านอาจารย์เลยว่าที่สำคัญคือครั้งเนี้ยเนื่องจากเป็นครั้งแรกเนี่ยควรจะเอาผบ.เหล่าทัพมาให้ครบ
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ รวมทั้งผบ.ตร.ด้วย
อืม
เพื่อที่จะ เพื่อที่จะมันมีกลไกอะไรบางอย่างที่ที่จะต้องดำเนินการทาง ทางตำรวจทางอะไรด้วย